วันนี้เวลา เก้านาฬิกาสิบสามนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าและเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายสันฉิมหาด นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางมะพร้าว อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรและคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายชัย บุญสุยา ประธานกลุ่มรวมพลังเกษตรอินทรีย์ นำคณะผู้แทนกลุ่มรวมพลังเกษตรอินทรีย์จังหวัดสุรินทร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายข้าวเปลือกหอมมะลิอินทรีย์ เพื่อพระราชทานแก่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในโอกาสนี้พระภิกษุร่วมเข้าเฝ้าด้วย นายสุรวัฒน์ชมภูพงศ์ประธานกรรมการบริหารมูลนิธิช่วยนักเรียนที่ขาดแคลนในพระบรมราชินูปถัมภ์ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินค่าตอบแทนจากการเป็นวิทยากรให้กับส่วนราชการต่างๆประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สมทบกองทุนช่วยเหลือนิสิตที่เรียนดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ของคณะนิติศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นางภากมลรัตตเสรีกรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนานำคณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้ นางสาวสุแพรวพันธ์ตันติพลาผลและนางสาวเมธินีตันติพลาผล เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวมาริสาคุวานันท์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดห้าหกเก้าแปด ตั้งอยู่ที่ตำบลเกรียงไกรอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นายฉลองจำนงและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ ห้าแปดห้าแปดสี่ ห้าแปดห้าแปดห้า และ ห้าแปดห้าแปดหก ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองกรดอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางสาวเสียรัตน์สุคนพันธ์และคณะ เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ เจ็ดแปดหนึ่งศูนย์ห้า ตั้งอยู่ที่ตำบลบางปลาอำเภอบางเลนจังหวัดนครนครปฐมเพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางนิพาโสภาสำริดอธิการบดีสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์นำคณะผู้บริหารสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์พร้อมผู้เกี่ยวข้องกับการจัดการประกวดนาฏศิลป์ไทยและการประกวดดนตรีไทยของโครงการประกวดนาฏศิลป์ดนตรีคีตศิลป์แห่งชาติครั้งที่หกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการจัดการประกวดในโอกาสนี้ผู้แทนผู้ชนะเลิศการประกวดร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย นางสาวมุนาอับบาส มามูดรอดี เอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาท ในโอกาสเข้ารับหน้าที่ ทั้งนี้นางสาวมุนาอับบาส มามูดรอดี มีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เพื่อถวายพระราชสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทย เมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งก่อนหน้านี้เคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมแอฟริกาและเอเชียกระทรวงการต่างประเทศ ราชอาณาจักรบาเรนมาก่อน ต่อมาเวลา สิบสี่นาฬิกาเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาส ให้นายจิรายุ อิสรางกูลณอยุธยา กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์และคณะนำคณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิสายใจไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตามลำดับดังนี้ คณะมูลนิธิพิทักษ์ประชาชาติ คณะกองบัญชาการกองทัพไทย คณะกองทัพบก คณะสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คณะกระทรวงมหาดไทย คณะสมาคมแม่บ้านมหาดไทย คณะการประปานครหลวง คณะการไฟฟ้านครหลวง คณะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย คณะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค คณะธนาคารออมสิน คณะธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชน คณะธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชน คณะตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย คณะบริษัทกลุ่มเซ็นทรัลจำกัด คณะบริษัท King Power International จำกัด คณะบริษัทเทเวศประกันภัยจำกัดมหาชน และคณะเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนลชูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบสองนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปฮอลล์แปดชั้น แอล จี ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ทรงเปิดงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด และสัปดาห์หนังสือนานาชาติครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด โอกาสนี้พระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้มีอุปการะคุณ และพระราชทานเกียรติบัตรแก่ผู้ชนะการประกวดหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการต่างๆภายในงาน เช่น นิทรรศการแสดงหนังสือดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อาทิ หนังสือกวีนิพนธ์ เรื่อง เราอยู่บนดาวเดียวกันไหม หนังสือนวนิยาย เรื่อง เส้นทางสายลึกลับ หนังสือรวมเรื่องสั้น เรื่อง เรายังยิ้มได้ ดอกไม้ยังแย้มบาน นิทรรศการวรรณกรรมรางวัล ผ่านแว่นฟ้ากับการสร้างแรงบันดาลใจ และนิทรรศการพระราชนิพนธ์แปลวรรณกรรมข้ามชาติข้ามวัฒนธรรมในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีจัดแสดงพระราชนิพนธ์แปลอันทรงคุณค่าโดยเฉพาะภาษาจีนอาทินารีนคราตลอดกาลนานแค่ไหนและหนังสือเล่มใหม่ล่าสุดเรื่องมรกต สำหรับงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ เก้า เมษายนนี้ภายใต้แนวคิด Bookfluencer หมายถึงผู้นำอ่านหรือผู้อ่านนำเป็นกลุ่มบุคคลที่มีอิทธิพลต่อความคิดและการตัดสินใจของคนที่ติดตามในแพลตฟอร์มต่างๆเป็นผู้แนะนำหนังสือให้กับผู้ติดตามให้ได้เปิดมุมมองทางความคิดด้วยการอ่านรวมถึงการแนะนำหนังสือที่ดีที่ควรค่าแก่การอ่านสำหรับการจัดงานครั้งนี้มีสำนักพิมพ์เข้าร่วม สามร้อยสามสิบสาม รายจำนวน เก้าร้อยห้า บูธแบ่งโซนจำหน่ายหนังสือทั้งหมด เจ็ด หมวดได้แก่หนังสือเด็กและการศึกษาหนังสือต่างประเทศหนังสือเก่าหนังสือการ์ตูนและวัยรุ่นหนังสือนิยายและวรรณกรรมหนังสือนิยายวายและหนังสือทั่วไป ทั้งนี้งานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติจัดที่ฮอห้าถึงเจ็ด ชั้น แอล จี โดยในช่วง สาม วันแรกเปิดให้บริการถึงเที่ยงคืนส่วนวันที่ สองถึงเก้า เมษายนเปิดระหว่างเวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องแพลนารีฮสองและสามศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทรงเปิดการประชุมวิชาการนานาชาติ World Congress of Nephrology สองพันยี่สิบสาม หรือการประชุมโรคไตนานาชาติซึ่งสมาคมโรคไตแห่งประเทศไทยเป็นเจ้าภาพร่วมกับสมาพันธ์โรคไตสากลและสมาพันธ์โรคไตเอเชียแปซิฟิกจัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบ มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อสร้างองค์ความรู้พัฒนาและต่อยอดความรู้ด้านวิชาการไตให้ก้าวหน้าทันสมัยสามารถแก้ปัญหาวิกฤตไตที่เกิดขึ้นทั่วทุกมุมโลกส่งเสริมการวิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรมโรคไตพร้อมสร้างเวทีในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระดับนานาชาติให้แพทย์และบุคลากรทางการแพทย์แพทย์รุ่นเยาว์ได้เรียนรู้ประสบการณ์จากผู้เชี่ยวชาญสาขาไตด้านต่างๆโดยมีอายุรแพทย์โรคไตกุมารแพทย์โรคไตแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์ที่เกี่ยวข้องจากนานาประเทศเข้าร่วมการประชุม